สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับ เอฟ ซี Ford ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้นะคะเรามาพบกันกับกุ้ง Ford ปทุมอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะกุ้งพาทุกคนมา เยี่ยมชมนะคะโชว์รูมของกุ้งนะคะ ตรงนี้จะกุ้งอยู่ที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ ซึ่งจะเป็นโชว์รูมนะคะ ยอดขายอันดับหนึ่งมา ห้า ปีซ้อนนะคะ ตัวนี้การันตีได้เลยว่ายอดขายของเราอะค่ะเป็นอันดับหนึ่งนะคะ แล้วก็ การแต่งรถการบริการอย่างเงี้ยค่ะ เรามีให้ท่าน เต็มที่นะคะค่ะวันนี้กุ้งจะพามารีวิวนะคะ ก็คือจะเป็นตัวนะคะ XL Street นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวกระบะนะคะแคปเตี้ย ซึ่ง สำหรับวัยรุ่นสร้างตัวนะคะ หรือสายซิ่งนะคะ ตัวนี้สามารถ ตอบโจทย์กับตัวนี้กับทุกท่านได้นะคะ จุดเด่นนะคะของ XL Street นะคะก็คือเขาจะมี ตัวนี้นะคะจะทำมาจากโรงงานนะคะ จะสีเขาจะแตกต่างจากตัวทั่วไปนะคะ ตัวนี้นะคะราคาตั้งขายจะอยู่ที่ หกแสนนะคะแปดหมื่นสองพัน บาท ตัวนี้จะเป็นมีแต่เกียร์ธรรมดานะคะ จะไม่มีตัวเกียร์ออโต้นะคะ เพราะว่าตัวนี้จะเป็น สำหรับ สายซิ่งสายแข่งเนาะอย่างที่บอก ค่ะ จุดเด่นของตัวตัว XL Street ตัวนี้นะคะ เด่นๆเลยนะคะ เขาจะมีตัวกระจังหน้านะคะ ที่ กระจังหน้านะคะของเขาจะเป็นตัวเดียวตัวเดียวกับ Raptor เลยนะคะ ซึ่งจะสร้างความโดดเด่นนะคะ แล้วก็ดุดันให้ตัว XL Street ตัวนี้ นะคะ ถัดมาค่ะ ตัวนี้ค่ะไฟข้างไฟนะคะ ตัวไฟหน้านะคะ ไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ จะให้แสงสว่างนะคะ จะให้ความสว่างได้ดี อ่าตัวนี้จะเป็นรถเดิมๆนะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้ไฟตัดหมอกแจ้งกุ้งได้นะคะ เดี๋ยวกุ้งติดไฟตัดหมอกเพิ่มให้นะคะ แล้วตัว อ่าด้านหน้านะคะ ตัวสเกิร์ตหน้าเนี้ย อย่างที่กุ้งบอกค่ะ สีเขาจะโดดเด่น เขาจะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะคะ ของตัว XL Street ถัดมาด้านข้างค่ะ อ่าด้านข้างนะคะ ตัวนี้แม็กยางนะคะ แม็กยางจะเป็นของอ่า แม็กจะเป็นขอบสิบเจ็ดนะคะ ตัวนี้ถ้าลูกค้าอยากได้แม็กลายไหนสามารถอ่าไอ้นี่ได้นะคะ เดี๋ยวกุ้งเปลี่ยนให้ ค่ะ ซุ้มล้อนะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้อยากติดก็ติดได้นะคะ แต่ตัว XL Street เนาะมันจะเป็นรถแคปเตี้ยนะคะ ส่วนมากก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยจะแต่งเยอะกัน เพราะว่าตัวนี้มันแต่งมาเยอะอยู่แล้ว นะคะ ถัดมาค่ะโลโก้ครอบแก้มนะคะ โลโก้แก้มนะคะ จะบอกในส่วนของอ่าเครื่องยนต์นะคะ สองจุดสอง นะคะ หก สปีดนะคะ ซึ่งเป็นเกียร์อ่ามันจะมีเกียร์หก สปีดนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นไฟเลี้ยวข้างให้ ค่ะ ตัวครอบแก้มอ่าถัดมาตัวนี้จะเป็น กระจกนะคะ ซึ่งเป็นบานใหญ่มากนะคะ มองเห็นได้อย่างชัดเจน ค่ะ ฟิล์มค่ะลูกค้าสามารถบอกกุ้งได้นะคะ ว่าลูกค้าอยากได้ฟิล์มแบบไหนนะคะ กุ้งมีให้เลือกมากมาย ความมืดความดำความสว่างเท่าไหร่สามารถแจ้งได้เลยนะคะ อย่างที่บอกค่ะ XL Street เขาจะมีตัวลายคาดนะคะ ซึ่งตัวนี้จะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย อ่า ค่ะเรามาดูด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังนะคะ ตัวนี้ ลูกค้าสามารถใส่ liner ได้นะคะ หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ ตัวนี้รับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งจุดสาม ตันนะคะ หรือ หนึ่งพันสามร้อย กิโลค่ะ มาด้านหลังนะคะ แน่ด้านหลังเขาก็จะเป็น คาดเดียวกันนะคะ กับด้านหน้าเลย โอเค แล้วก็ไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายของเรานะคะ จะสว่างนะคะ เป็นดวงใหญ่แล้วก็สว่างมากนะคะ ไฟท้ายเบรกเห็นได้แต่ไกล โอเคค่ะ ตัวนี้นะคะ อย่างที่กุ้งบอกมันจะเป็น Open Cab เนาะ ซึ่งสามารถ เปิด อ่าอย่างนี้ได้นะคะ ซึ่ง ตัวนี้กว้างขวางนะคะ นั่งได้ เบาะนะคะ ตัวนี้ ลูกค้าสามารถแจ้งกุ้งได้นะคะ ว่าอยากได้เป็นเบาะหนัง ถ้าเป็นเบาะหนังอย่างเงี้ยค่ะ กุ้งเปลี่ยนให้ได้ นะคะ จอของ XL Street ค่ะ จอเดิมๆของเขาเลย จะเป็นจอ แปด นิ้ว จะเป็นจอ แปด นิ้วนะคะ แบบทัชสกรีน ค่ะ ตัวนี้สามารถเปิดฟังฟังเพลงได้นะคะ รับสายนะคะ ผ่านตัวเครื่องได้นะคะ เพราะว่าพวงมาลัยของเราจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ มีปุ่มรับสายปุ่มเปิดปุ่มเร่งเสียงนะคะ ตรงนี้ได้เลยนะคะ โอเค เป็นไงบ้างคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัว แคปนะคะที่ราคาย่อมเยานะคะ ตัวนี้ราคาไม่แรงมากนะคะจะ ลูกค้าสามารถแล้วเรื่อง อา อาชีพนะคะ ก็ตัวนี้ อาชีพนะคะไม่ว่าจะเป็นค้าขายนะคะ พนักงานบริษัทข้าราชการหรือเกษตรกรนะคะ สามารถออกได้นะคะ ตัวนี้สามารถ ปรึกษากุ้งได้นะคะ ว่าลูกค้าอยากจะจัดแบบไหนจะทำยังไงนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ กุ้งมีไฟแนนซ์ค่ะ เข้าไปเซ็นเอกสารลูกค้าถึงที่เลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้อง ออกมาข้างนอก ไม่ต้องมาถึงมาหากุ้งที่โชว์รูมนะคะ กุ้งมี เจ้าหน้าที่นะคะ ไปรับเอกสารลูกค้าถึงบ้านเลยนะคะ แล้วส่งรถนะคะ ถ้าลูกรถผ่านแล้วทำเรื่องอะไรผ่านแล้ว กุ้งก็เอารถไปส่งให้ลูกค้าถึงบ้านเหมือนกัน นะคะค่ะเป็นไงบ้างคะสำหรับการรีวิววันนี้อาจจะติดขัดหน่อยเนาะห่างหายจากการรีวิวรถมานานนะคะ ด้วยด้วยสถานการณ์โควิดนะคะค่ะวันนี้นะคะที่กุ้งก็มารีวิวรถเปล่าๆให้ลูกค้าดูนะคะเผื่อสนใจแบบว่าแต่รถตัวนี้ค่ะไม่ต้องแต่งมากเนาะอย่างที่บอกคือมันเป็นรถของสายซิ่ง ไม่ต้องแต่งอะไรมันก็สวยอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าทุกชิ้นอะแต่งมาจากโรงงานสวยอยู่แล้วค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้กุ้งด้วยนะคะ ในช่องของกุ้งฟอร์ดปทุมนะคะ ตัวนี้ จะจะได้เป็นกำลังใจเนาะให้กุ้งได้จัด ถ่ายจัดทำนะคะ คลิปต่อๆไปให้ลูกค้านะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ